ชิมเลย
อืม
อันนี้คุณลุงขอขอกินได้ไหม
ได้ อืมอร่อย
ได้ไม่เป็นไร
นี่นะ
ไม่ถ่ายท้องท้องเสียนะ
นี่นะนี่นะพรีไบโอติกนะครับ อันนี้เป็นสมมติว่าใครที่อ่าในท้องไส้ไม่ดีนะ เราจะต้องกินพวกการดองเนี่ยดีมาก
ห้ามกิน
เป็นจุลินทรีย์ที่ช่วยในการขับถ่ายนี่นะครับ อันดับแรกเราจะพูดถึงหน่อไม้ดองนะครับ
เนี่ย
เวลาจะทำหน่อไม้ดองคือ เอาตัวนี้ไปดองใช่ไหมเอายาวๆเนอะไม่เอา
แม่ จ้ะ ไม่เอา ถ้าตองเราจะเอาตัวนี้ออกก่อน
ไหนเอ่ยอ่านี่ครับ เวลาจะดองใช่ไหม
จ้ะเราจะปอกอันนี้ออกก่อน
อ๋อ อ่อนเลยเหรอ
จ้าปอกออกก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันเวลานั้นผิวมันไม่สวยมันจะเหลืองจ้ะ
อ๋อต้องเอาผิวออกด้วย
จ้าเอาผิวออกจ้า
โหนี่งานละเอียดเลยนะเนี่ย
นะเขาก็เอาออกแล้วเราก็เอาไปแช่ล้างน้ำล้างน้ำออกเลยแบบนี้ เราก็ค่อยไปเอา
อย่างนี้ก่อนนะเสร็จแล้วก็ไอ้อย่างนี้ไปทำอะไรได้
จ้า
อย่างนี้อย่างนี้ไปทำอะไรทิ้งอย่างเดียว
ทิ้งเลยทิ้งเลยจ้ะไม่เอา
อ๋อทิ้งอย่างเดียวเลย
จ้าเราจะเอาแต่เราจะเอาเราเราเสร็จแล้วจะอยู่แบบเนี้ย
อ๋อ เสร็จแล้วทำยังไงต่อที่มันจะเป็นแผ่นๆทำยังไง
เรา เราก็เอาไปล้างน้ำเราก็ไปทำเป็นแผ่นๆแผ่นแบบนี้เราก็ต้องใช้ถุงมือทำด้วยนะเราใช้มือเดียวไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมันกินมือเรา
ทำยังไงครับ เอาไปดูที่ อ่า ทีนี้เวลาเราจะสไลด์ทำเป็นแผ่นๆก็ทำอย่างไร
ต้องให้ให้พี่ไดค่ะ
นี่จะมาดูเรื่องหน่อไม้ดองครับ ว่าเขาจะทำยังไงครับ ขั้นตอนอันดับแรกคือปอกผิวออกให้แบบนี้เลย
จ้า จ้า
นี่แบบนี้นะครับ ให้ขาว
ขาว
ผิวทำไมไม่เอาอะมันไม่สวยใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่มันไม่ขาวค่ะ เวลาเราไปหมักไว้นานๆน่ะ
มันไม่ขาว
จ้า
อ๋อนี่เขาเรียกว่ากลเม็ดเคล็ดลับเลย
เราต้อง จ้าแต่เราต้องเอาตัวนี้ออก
แล้วเราต้องใส่ขับสารให้มันขาวไหมหรือไม่
ไม่ไม่ไม่ใส่ค่ะไม่ใส่
ใส่สารเลย
เหรอ
พวกธรรมดา
จ้า
แล้วการดองดองอย่างไรครับ น้ำเกลือกี่กิโลน้ำกี่กิโลหรือว่ายังไง
พอประมาณเฉยๆค่ะ เราเอาแค่พอประมาณว่าเราเราเราต้องดูสัดส่วนของหน่อไม้
อ่า หน่อไม้สิบกิโลหรือหน่อไม้ร้อยโลใช้เกลือเท่าไหร่ครับ
ถ้าพูดก็ก็เอาแค่ความเค็มว่าเราเอาอย่าให้เค็มเกิน
โดยประมาณเท่าไหร่สองกิโลถึงไหมสามโลถึงไหม
ห่วยถ้าหน่อไม้ถ้าหน่อไม้เยอะมันก็หมดเยอะถ้าหน่อไม้น้อยก็หมดตามน้อย
อ้าวแล้วใช้เท่าไหร่เนาะหรือว่ากะกะเอา
กะเอาค่ะ
กะเอากะเอากะเอาค่ะกะเอา
เออแต่บอกสัดส่วนไม่ได้เหรอ หรือว่ายังไงหรือเราไม่รู้
เราส่วนมากเราก็กะกะกะเอามันไม่เคยชั่งอ่ะ
เหรอ
จ้ะ
อ๋อเขาเรียกว่าเอาความชำนาญเป็นเกณฑ์
จ้ะ เอาแค่กะ
อ๋อต้องทำอย่างนี้ วันวันหนึ่งถ้าเกิดเราดองเยอะๆเนี่ย วันหนึ่งดองได้เท่าไหร่
ถ้าพูดแต่ของลูกค้าด้วยประมาณสามสี่ถึงโอ้สี่ห้าถังอะ
สี่ห้าถังถังหนึ่งกี่กิโลครับนี่
ถังประมาณสองร้อยสองร้อยโล
ถังหนึ่งสองร้อยกิโล
จ้ะ
สองร้อยกิโลสี่ห้าถังก็แสดงว่าวันหนึ่งก็ประมาณหนึ่งตันหนึ่งพันกิโลดิ
จ้ะใช่ใช่จ้ะ
ใช่
วันหนึ่งหนึ่งพันกิโลนี่ทำกันแค่สามสี่คนนี่นะ
ไม่ค่ะ เราจะมีคนงานเยอะอยู่
เยอะ มีมีแขก
ช่วงนี้คนงานไม่ค่อยคนงานหยุดค่ะ
อ๋อ
เหมาทำเป็นไกลกิโลจ้ะ
ไอ้อย่างนี้ถ้าเกิดเราเหมารายโลโลเท่าไหร่ครับเนี่ยถ้าเกิดเราจะให้เขาทำเนี่ย
ถ้าเราเกาอย่างนี้ก็เราก็ไปสับอย่างนี้ก็สามบาท
โลละบาท เหรอเกา
ให้
ใช่เกาด้วย
เสร็จ แล้วหั่นเป็นแผ่นเสร็จแล้วโลละสามบาท
ใช่
คนเก่งๆวันหนึ่งเขาได้กี่กิโล
ไม่ได้เยอะ
หนึ่งร้อยกิโลถึงไหม
ไก่นั่นเลย
สองสามร้อยนั่นแหละ
ฮะ
ไก่สองสามร้อยก็มีพวกทำ
สองสามร้อยกิโล
สามร้อยกิโลก็พันบาทเลยนะ
จ้าจ้า
ได้
คนเก่งอะนะ
พวกก็ทำ จ้า
หนูได้
เหรออ๋อคนนี้นะ
จ้าได้ จ้าได้
พันเนอะ
ได้
อยู่นี่ก็สามร้อยรวยเลยปีปี
ก็ก็พอได้ใช้
ปีปีหนึ่งได้ประมาณสี่ห้าแสนเกินมั้ง
พอได้ใช้ มันมันมันมี
ไม่ถึง
มันมีงานแค่ช่วงระยะสองสามเดือน
มันมีแค่อยู่สองสามเดือนเองทำมาเนี่ยหน่อไม้
เหรอ อ๋อทำ
ทุกวันค่ะ
อ่ะเริ่มเริ่มกี่โมงถึงกี่โมง ถ้าได้พันบาท
บางทีก็หกโมงนี่ก็ตีสี่อย่างเงี้ย
มาแล้วนะ
จ้ามาแล้ว
เพราะทำไม
แล้วแล้วเลิกอ่ะสามโมงเย็น
เลิกแล้วแต่หน่อไม้ ถ้าหน่อไม้หมดเราก็กลับได้
ถ้าสมมุติมันเยอะอะวันหนึ่งเคยทำนี่สูงสุดคือตั้งแต่ตีสี่ยันกี่โมง
ถึงสองทุ่ม
โอ้โอ้ย
อ๋อ
ตีสี่ยันสองทุ่มได้หนึ่งพันบาท
ถ้าเราไปตัดด้วยก็ขึ้นอีก
โอ้โห
ตัดก็ตีสามอย่างเงี้ยเราก็ได้สองร้อย
เหนื่อยนะ แล้วสามีทำด้วยไหมหรือว่าสามีไหม
ทำได้ค่ะ แต่มีก็ทำไปส่งหน่อไม้กับเท่าแก่ไม่เกี่ยว
ปอกนี่เขาจ้างเป็นเหมาด้วยไหม
เหมารวมนี่สามบาท
ถ้าปอกหน่อก็คือปอกเป็นกิโล
กิโลละ
กิโลละบาท
มันกิโลละบาทปอกนอ
แค่ค่าปอกอย่างเดียวในกิโลละบาท
จ้ะ
ปอกปอกถ้าเราแต่งปอกด้วยก็ที่ทำจะลงปี๊บอะ
อันนั้นอันนั้นปอกหน่อ
อ่า
เป็นสองบาท
ตัวนั้น สองบาท
อ่า
แล้วก็มาทำข้ออีกสามบาท
ตัวนี้สามบาท
อ่า ก็กลายเป็นห้า
ใช่ค่ะ
คนเก่งๆก็วันละประมาณพันบาท
โอ้พันพันก็มีบางคนพันกว่าก็มี
ใช่
โอ้โห ค่าแรงก็จ่ายหนักเหมือนกัน แต่ว่าดูแล้วเขาก็ทำงานหนักตั้งแต่ตีสองทุ่มอะ
อืม
ไม่ต้องหลับต้องนอนเลยอ่ะ
บางที บางทีถึงตีหนึ่งก็มี
ตีหนึ่งเราไปตัดไง
โอ้โห
เราต้องเข้าสวนตัดมาก่อน ต้องไปตัดหน่อก่อน
โอ้โหนี่แสดงว่า
เริ่มแรกเราตื่นจะเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งเราก็เข้าสวนก่อน
แต่ว่าก็ เอามาดูครับมันเกลือเขาจะใส่นี่ประมาณกับหนึ่งหนึ่งกระแป๋งนี่เดี๋ยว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 ขอช่างหน่อยขอช่างหน่อยดิอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ขอ
นี่คือเกลือก้อน
เกลือก้อน อันนี้เขาใส่อันนี้โดยประมาณครึ่งโลได้ไหมเนี่ย
เราไม่เคย
เวลาใส่เราเราก็
โลหนึ่ง โลหนึ่งอันนี้ก็ประมาณสองขีด ก็ประมาณหนึ่งแล้วก็น้ำล่ะครับ น้ำแค่เต็มนี่หรือไง
นี่ไง
อ๋อใช่งั้น
น้ำเรา
ใช่
เราจะยังไม่ใช้เยอะนะ
อ๋อใช้วิธีนี้
โอ้
คือใช้มืออย่างเดียวเลย ไม่ต้องใช้เครื่องอะไรทั้งสิ้น
ใช่ค่ะ ไม่
โอ้โห แล้วมีคนทำอย่างนี้เป็นกี่คน
เยอะ ทั้งหมู่บ้านเลย
คือใช้อย่างนี้อย่างเดียวใช้เครื่องไม่เอา
ใช่ เครื่องก็มีพูดแล้วแต่คนเขาจะถนัด แต่หนูไม่ถนัด
อ๋อใช้อย่างนี้ วันหนึ่งนี้คือสูงสุดได้ประมาณสามร้อยโล
ใช่นี่ไงน้ำ
นี่เห็นไหมครับ ความกว้างความยาวอะไรเขานี่เสมอกันดีนะครับ อันนี้เวลาดองเสร็จแล้วกิโลละเท่าไหร่ดองเป็นแล้วอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันต้องอยู่ที่เท่าแก่หนูไม่รู้เรื่องราคา
เนอะ ดองราคาเราไม่รู้
แต่ถ้าแกจะไปส่งจังเราก็ไม่รู้ว่าจะแกไปส่งเท่าไหร่
ใช่
อ๋อ แล้วเราก็ไม่เคยถามด้วย
ไม่เคยถามค่ะ
ไม่
ไม่เป็นไรไอ
แต่เราไม่เคยล้ำเขตของเท่าแก่
อ๋อไม่เขาเขาเรียกล้ำเขตเหรอเราก็อยากรู้ดิไออย่างเรามาถ่ายอย่างนี้เราอยากรู้ดิแต่เราถามได้มั้งจะบอก
ไม่ไม่ล้ำเขต ไม่ไม่อยากรู้ไม่ แต่ และถาม
ทำได้
ไม่บอกอีกเรื่องหนึ่ง
อ่า
ส่วนมากจะเป็นแกไม่เคยบอกนะแล้วเราก็ไม่เคยถาม
อ่าอ่าอย่างนี้เราดองไว้นานไหมครับ ดองใส่เกลือนานไหมกว่าจะเป็น
จ้า ถ้าพูดถึงถ้าใช้ความเร็วก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ใช่ไหม
ถ้าเราถ้าเราไม่มีเนาะ
สามวันก็เปรี้ยวแล้ว
เลยอาทิตย์หนึ่ง
แล้วแล้วในดองน้ำดองเนี่ยมีอะไรบ้างมีเกลือ
ก็มีแต่เกลือกับน้ำ
น้ำไม่ต้องใส่แป้ง
จ้ะ
ไม่ต้องใส่น้ำตาไอ้น้ำตาลบางคนก็
ไม่ไม่ไม่ ไม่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 เอา
ไม่เอาเลย
ไม่มี
ไม่มี
น้ำที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเราใส่น้ำเข้าไปหรือมันออกของมันเอง
เราต้องใส่ค่ะ
อ๋อใส่น้ำเข้าไปด้วย
ค่ะไม่ใส่ไม่ได้ เดี๋ยวมันจะดำ
อ๋อสูตรนี้เขาใส่น้ำ
จ้ะไม่ต้อง
นะใส่น้ำเยอะไหมในอันนี้เนื้อเท่าไหร่สองร้อยโล
ใส่น้ำให้ให้มันเป็นแบบนี้ก่อนค่ะ เราก็ค่อยมาใส่ถังเนี่ยเรา
มันเป็นน้ำอ่ะ
เราจะหมักไว้เดือน
เป็นน้ำหมัก
นี่
มันจะหมักไว้เดือน
นี่หมักอย่างนี้ไว้ หมักอย่างนี้มีเกลืออย่าง
มีแล้ว
ใส่ค่ะต้องใส่เกลือค่ะ
ใส่เกลือแล้ว
อ่า อย่างนี้นะ เวลาเราหมักใส่ถังกกจกไปเลยแบบนี้เลยหรือว่ามี
เออทีนี้เราก็เรา
ทั้งเนื้อทั้งน้ำปนกันไป
จะ คนกันไป
อ๋อนี่หมักไว้ประมาณหนึ่งคืนก่อนเราถึงจะลงถัง
สองสามวันก็ได้ เราก็ค่อยมาใส่ถัง
อ๋อเข้าใจแล้วนี่คือขั้นตอนการทำดอง
จ้ะ
เมื่อกี้มีปี๊บตอนนี้กำลังมีดองขั้นตอนการดองเราทำอย่างนี้นะครับ
อันนี้ดอง
อย่างน้อยสามวันก็ได้
ถ้า ถ้าพูดถึงถ้าเราไม่มีขายเร็วก็
สามวันก็ยังได้เลยเมื่อกี้
สามวันยังได้อยู่ ถ้าเราไม่มีหน่อไม้ขาย
อ่าอ่าอ่า
แต่อย่างน้อยให้มันได้จากอาทิตย์หนึ่ง
ทั้งหมดนี่เขาทำไว้ดองไว้ประมาณเท่าไหร่ กี่กี่ถัง
เอ๊ะ
เมื่อกี้ปี๊บได้บอกได้สามสี่พันปี๊บไอ้นี่หน่อไม้ดังดองดองนี่เรามีประมาณทั้งหมดเท่าไหร่ ที่เรามีอยู่
ถ้าพูดตามหลักมันจะจะประมาณร้อยกว่าปีกว่าถังอะ
ร้อยกว่าถังถังละ
สองร้อยสองร้อยกว่าได้ละฟัง
สองร้อยอยู่แต่ว่า
ยังไม่หมด
มันบ่เมิดเพราะว่า
อ่าตีว่าร้อยกว่าถังถังหนึ่ง
ปีนี้ได้ยัง
เพราะว่า
เมื่อกี้บอกสองร้อยสอง
ไม่แต่ก่อนเนี่ยมันถึงสองร้อยแต่เดี๋ยวนี้คือลูกค้าคือคล้ายๆว่าคนก็ซื้อเยอะน่ะ มันก็เลยไม่เต็มมันมัน
อ่า อ่าเขาเรียกมันปล่อยเร็ว
เออ มันก่อย มันก็เลยไม่เต็ม step
มันปล่อยเร็วมันไม่ได้ค้างไว้
มันเลยไม่ค่อยได้ค้างเลย มันก็เลยไม่เต็ม step
อ่าอ่าก็ตีว่าสองร้อยสองร้อยถัง
เจ็ดหยังที่เฮาเฮ็ดหน่อไม้มาเดือน
อันมิถุนาน่ะ
อืมถูกไหม
จนถึงกว่าจะหมดหรือว่าไม่หมดปีหนึ่ง
อืม หมดค่ะ
ขายหมดทุกทีเลย เดือนไหนขายดี
ก็เดี๋ยวนะ
เดือนนี้เดือนตุลา
พฤศจิกา
อ่า
ธันวามกรามกราก็เริ่มปล่อยเกือบหมดแล้วค่ะ
อ๋อมกราเขาหมดแล้ว ที่มีอยู่โดยประมาณสมมติว่าเป็นร้อยถังเนี่ยนะถังหนึ่งสองร้อยกิโลไหมเมื่อกี้ที่
จ้ะ ถึงค่ะถึง
อ่า ตีว่าสองร้อยกิโลมีประมาณร้อยกว่าถังหมด
หมดค่ะ
ขายขายก็คือยังไม่ชนหน้าเลยปกติเนี่ยเราจะเริ่มผลิตดอกไม้เอาฟังอีกทีนะ ผลิตดอกไม้จริงๆเริ่มเดือนไหนอีกทีหนึ่ง
เดือน พฤษภาจ้ะ
พฤษภาถึงเริ่มผลิต
อืม
แสดงว่ามันก็จะเว้นว่างไปเพราะว่าของหมดแล้วไอ้หน่อไม้ดองอะนะหมดตั้งแต่มกรา
อืม
แล้วเรามาเริ่มผลิตพฤศจิเอ่อพฤษภา
พฤษภา
เว้นอยู่สี่เดือนโดยประมาณแต่หน่อไม้ปิ๊บเนี่ยหมดเมื่อไหร่
เป็น จ้ะ หน่อไม้ปี๊บ
ส่วนใหญ่ที่ขาย
ครับ ส่วน ตามหลักนี่ ถ้าของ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 เท่าแก่นะ มันจะหมดตั้งแต่เดือนเดือนมกราก็หมดแล้ว
อ่ะ หมดพอๆกันเลย
จ้ะ
ก็เว้นอีกเหมือนกัน
ก็เว้นทีนี้ก็ไปรับของลูกค้ามาอีกรอบ
อ๋อ ก็คนอื่นเราก็หาซื้อมาขายด้วย
จ้ะ
โอเคแล้วก็ค้าส่งเมืองนอกไม่ส่งไปประเทศอเมริกาไหมอะไรไหม
แล้วก็ ไม่ไม่ ที่ตาม ที่ตามหมู่บ้านเราเนี่ยแหละหมู่หกหมู่อะไรที่เขาเป็นลูกค้าประจำของเราเขาจะมีรถมารับอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ แล้วแต่เขาอะนะแต่ว่าได้รู้ไหมส่งประเทศอเมริกาไม่ส่งอะไรอ่า
จ้ะ
ผลิตภัณฑ์สรุปอีกทีนะครับ หน่อไม้ดองนะครับ กับหน่อไม้ปี๊บสองอย่างเท่านั้นนะ
จ้ะ
ไม่มีหน่อไม้อย่างอื่น เช่นแช่แข็งอะไรไม่มีนะหน่อไม้แห้ง
ไม่ ไม่มีไม่มีก็ไม่มี ไม่มีไม่ได้ทำ
ไม่มีนะมีสองอย่างเท่านั้น
จะทำแค่สองอย่าง
แล้วพันธุ์ที่เราเอาเนี่ยไผ่เลี้ยง
ไปเลี้ยง
อย่างเดียว หรือมีไผ่ตรงก็เอากิมซุ่งก็เอา
อย่างเดียว ไม่ค่อยเอาค่ะ ถ้าตัวนั้น
เนี่ย
จ้ะ
แต่ก็ยังไม่เคยลองใช่ไหมหรือเขาไม่
ถ้า
ลองแล้วมันเปื่อย
เอาเลย
ลองแล้ว
มันไม่ดี
มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่สู้ตัวนี้ไม่ได้
อ๋อแล้วในละแวกนี้นี่เขาผลับผลิตกันกี่ไร่ครับไอ้ตัวเนี้ย
ถ้าในสวนจริง ๆ ก็อยู่เป็นกี่ไร่นะพี่ที่อยู่นี่สามสิบถึงสี่สิบไหมครับ อยู่นี่อยู่ในสวนนี่สี่สิบ
ไม่และรวมทั้งหมดในทุ่งมหาเจริญ หรือว่าตำบลใกล้เคียงเนี่ย
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ก็ไม่รู้
หลายพันไร่นะครับ อันนี้จากข้อมูลของผู้ผลิตนะครับ หลายพันไร่
เพราะว่าเราก็ไม่รู้
แล้วพอไหมหรือว่ายังไม่พอ
ไม่พอหรอกไม่พอ
ฮะ ไม่พอนะ แล้วพันธุ์ที่ดีที่สุดคือพันธุ์อะไรครับ ไผ่เลี้ยงที่ดีที่สุดคือพันธุ์อะไร ไผ่เลี้ยงหวานพันธุ์ที่ดีกว่านั้นคือพันธุ์อะไร ดกพิเศษไงดกพิเศษไง
ก็ไผ่เลี้ยงแหละส่วนมาก
ทีนี้กูสาห์อุตส่าห์ป้อนปั้นให้มันยังไม่พูดเอง กินเลย อันนี้กรุงขอขอกินได้ไหม
อืมอร่อย
ได้ไม่เป็นไร
นี่นะ
ไม่ถ่ายท้องท้องเสียนะ
นี่นะนี่นะพรีไบโอติกนะครับ อันนี้เป็นสมมติว่าใครที่อ่าในท้องไส้ไม่ดีนะ เราจะต้องกินพวกการดองเนี่ยดีมาก
ห้ามกิน
เป็นจุลินทรีย์ที่ช่วยในการขับถ่ายนี่นะครับ
อร่อยนะกรอบดี
แจ๋วเจ๋วเลย
แรงนะเพราะว่าแต่ละเราไปเวลาเราไปแกงเราต้องไปล้างไปต้มน้ำมันออก
เป็นอาหารเสริมพรีไบโอติก โอเค
เปรี้ยวเกิน
อ่ะ
เพราะว่ามันเปรี้ยว
อันนี้รู้ละขั้นตอนนี้รู้ละ
ไม่งั้นมัน
ทีนี้จะไปดู
ถ้าเราไม่งั้นมันมันก็ไม่เปรี้ยวนะเราก็ต้อง
ไป มาดูขั้นตอนนี้มา
ปอกต้มไว้แล้ว แล้วก็มาทำหน่อไม้เปรี้ยว
รายได้ต่อไร่เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดกระดิ่ง ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณครับในการติดตามครับ